ครับอยู่ผมGOTTECH Audio นะครับ วันนี้พามารีวิวเครื่องเสียงนะครับ มาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ จากห่างหายกันไปนานนะครับ ก็เสียงกลางก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็น3ทางแล้วนะครับ ไปเพิ่มมาอีกตู้หนึ่งก็ไปเปลี่ยนเป็น3ทางครับ มาดูด้านนอกก่อนครับค่อยมาดูด้านใน นะครับ เสียงแหลมเข้านี้นะครับ เสียงกลางเข้าด้านล่าง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเอามา เช่น เสียงกลางก็ประมาณนี้นะครับ เป็นดอกซาวเทคนะครับ ดอกซาวเทค แต่ก่อนใช้ดอกไอ้บ้านนะครับ ก็ไปเปลี่ยนเป็นดอกซาวเทค2ตู้นะครับทั้ง2ตู้เลย แต่ว่าเบสก็เป็นดอกไอดีกับไอ้บ้านเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ครับ ก็มาดูระบบเสียงนะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะขับแรมขับกลางนะครับ ตัวนี้ขับกลาง ตัว2 channel นะครับ ตัวนี้ขับ เสียงแหลม2 channel นะครับ เบส2 channel ข้างละ2นะครับ นี่ข้างละดอกนะครับ อันนี้ก็ข้างละตู้นะครับ ข้างละ2ดอก ก็มาดูด้านหลังนะครับ ผมทดสอบแล้วครับ3ทางใสกว่า2ทางนะครับเดี๋ยวเราไปลอง ชมกันนะครับ ไฟปกตินะครับ ไปฟังด้านหน้าตู้แล้วนะครับ
คุณที่นี่เธอ พังก็หลังสุลา ลงทุกลานย้อนผู้ชายใจดำเห็นเขารวยเลยไปจอยต้องจำน้องมัน อายเลยเมื่อ จอยต้องเอาการต้น จำไป แม่ไปกินข้าวปากทางคอย คอยไป แม่แดงหัวดอนที่เอาเป็นของละเป็นตัวลืมตา หลังโตสำคัญ จังไป เลยหดเอาเอว ที่ออดสอน กับที่อาย ไปสอนจะช่วยน้องสักเนื้อ เจ้าสาวเจ้า พูดกอง พูดกอง ก็นั่งยืนเฝ้าอยู่ อารมณ์ของไอ้ลอยที่ได้เจออยู่นานที่ได้เจออยู่นานหลังสงกรานต์ครั้งเอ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 ไปสั่งเมื่อฉันได้ของแค่ต้นเย็น เตะที่เฮ็ดนอทั้งเจ้าหลังสู่ในแน่ สงกรานต์ที่ไม่อาจเขา มันเขาน้ำช้ำใจ ดู ที่จีบเขาอยู่ใจ จำกู
ดูไฟเอาเม็ดเดียวนะครับ เสียงกลางไฟขึ้นแล้วนะครับ เสียงแหลมไฟยังไม่ขึ้นนะครับ
ใกล้แล้วเด้อใกล้สงกรานต์แล้วเด้อ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ตัวเองให้ดีๆนะ
อากาศมันก็ร้อนนะครับไม่ร้อนก็น่าจะได้อัดได้อีกนะครับน่าจะ ได้3 เมตรเองนะครับอากาศช่วงนี้ร้อนนะครับก็จะสงกรานต์แล้วก็ มีงานแล้วนะครับสงกรานต์นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องGOTTECH Audio นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ